บอกสูตรปุ๋ยง่ายๆนะครับสำหรับใครที่ปลูกผักปลูกไม้ดอกไม้ประดับที่บ้านแต่ไม่อยากใช้ปุ๋ยเยอะนะครับ ลองเซตนี้ดูนะครับ ก่อนจะเข้าไปรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็สวัสดีนะครับ เอฟ ซี ที่รักในแพรเซี่ยงไฮ้แล้วก็การปลูกพืชไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับนะครับ วันนี้ก็จะพามาวิธีแก้ปัญหาแพรเซี่ยงไฮ้ที่เราเพิ่งเอาลงกระถางไป กระถางนี้เมื่อคลิปก่อนๆนะครับแอดมินแนะนำให้เด็ดดอกทิ้งให้หมดนะครับ วันนั้นแอดมินลืมเด็ดนะครับ ก็ค่อนข้างจะดูดซึมสารอาหารเยอะนะครับผมแล้วก็ทำให้รากเขางอกช้านะครับผมส่วนต้นมะเขือเทศนะครับ ถ้าเราปลูกมาได้สักระยะนะครับ มียอดแบบนี้นะครับ ให้เด็ดยอดนะครับ เพื่อที่จะให้เขาแตกก้านได้ดีนั่นเองนะครับ แล้วก็เจริญเติบโตได้ดี แล้วก็มีก้านเยอะๆ แล้วก็จะได้ติดผลเยอะด้วยในอนาคตนะครับ ลองทำแบบนี้นะ ใครที่ปลูกมะเขือเทศ ปลูกเอ่อพวกพริกพวกอะไรอย่างเงี้ยทำได้หมดนะครับผมก็เดี๋ยวแอดมินขอตัวเด็ดแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวจะพาไปบำรุงนะครับ สูตรปุ๋ยง่ายๆที่เพื่อนๆต้องทำตามแน่ๆนะครับ แล้วก็นำไปบำรุงได้นะครับ วันนี้นะครับก็ให้เราเตรียมน้ำก่อน ห้า ลิตรนะครับผมสูตรนี้นะครับจะบอกให้เฉพาะคนที่เอ่อไม่มีเวลาไปหาปุ๋ยนะครับผมก็แนะนำให้ใช้เป็นตัวนี้นะครับ ขวดน้ำสีฟ้าคือฮอร์โมนนะครับผมส่วนอันนี้เป็นชูรสนะครับ ชูรสจะช่วยให้รากเดินไปดูดซึมสารอาหารได้ดีนะครับ แล้วก็ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ มีวิตามินและธาตุเยอะนะครับผมนี่เตรียมไว้เลย เราใช้แค่สาม สามสิ่งนี้นะครับ ส่วนขวดนี้เป็นฮอร์โมนผักนะครับ แบบละลายน้ำ สิบหก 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 เอามาละลายน้ำใส่ขวดเข้มข้นไว้นะครับ วิธีผสมนะครับผมก็ใช้ผงชูรสนิดนึงนะครับผมปริมาณนี้นะครับต่อน้ำ ห้า ลิตรนะครับผมใช้มากก็อาจเกิดผลเสียนะครับ แต่ก็ใช้ปริมาณพอเหมาะนะครับผมแล้วก็ตามด้วย เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ สองฝานะครับผมเพื่อเพิ่มวิตามินนะครับผมบอกเลยว่าใช้แค่เซตนี้นะครับ ไม่ต้องหาปุ๋ยตัวอื่นมาก็ได้นะครับผมแล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันนี่แบบนี้เลยนี่นะครับ รับรองเลยนะครับว่าถ้านำไปบำรุงพืชไม่ว่าจะพวกคุณนายตื่นสายแพรเซี่ยงไฮ้พืชผักสวนครัวนะครับ โตวันโตคืนมากๆนะครับ วิธีใช้ก็นี่นำไปลดราดแบบนี้นะครับ ก็อยากแนะนำนะครับผมให้นำไปบำรุงอย่างนี้นะครับ สัปดาห์ละสองครั้งนะครับ ถ้าใครจะใช้เฉพาะสูตรนี้นะครับ ก็ได้ผลมากๆเช่นกันนะครับ ผมบอกเลยนะ ต้นไม้เรานี่จะงามมากๆนะครับ ยิ่งช่วงฤดูร้อนด้วยแล้วเนี่ย เขาจะคายน้ำเร็ว แล้วก็ขาดน้ำด้วยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับนำไปรดราดแบบนี้นะครับ ทุกเช้าหรือทุกเย็นก็ได้นะครับ ผมอย่างที่บอกสัปดาห์ละสามครั้งก็ได้นะครับ นี่นะครับ ถั่วพุ่มก็ออกดอกแล้วนะครับ ผมใกล้จะ ได้มีผลให้เก็บกินแล้วนะครับผมนี่นะครับผมแล้วก็พวกแพรเซี่ยงไฮ้คุณนายตื่นสายก็ดอกมาสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันดอกใหญ่ๆสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมอยากได้แพรเซี่ยงไฮ้สวยๆอยากได้ดอกไม้งามๆแบบนี้นะครับแล้วก็พืชผักสวนครัวโตเร็วแข็งแรงได้ผลผลิตดีนะครับแนะนำปุ๋ยสูตรนี้ไปใช้ได้เลยนะครับผมบอกเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับขอตัวไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย